ยี่ห้อ
ป๊าป๊าก็ รวบรวมเอง น้องกาหมี
ยี่ห้อนี้อร่อยจริง กินไป 2 กล่องแล้ว ขอกล่องที่ 3
อือฮะ
ถ้าใครอยากให้ลูกกินนมก็แนะนำครับ นมตาหมี แต่ข้อดีของนมตาหมีคือ มันไม่หวานมาก พอมันไม่หวานมากเนี่ย เด็กไม่ติดหวาน เด็กจะกินข้าวได้เยอะขึ้นนะการที่ทำอาหารหวานๆให้เด็กกินอาจจะมีปัญหาอย่างหนึ่งที่ทำให้อาจจะเด็กกินข้าวได้ไม่ค่อยเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราให้อาหารที่รสชาติพอดีพอดี ไม่หวานมากเกินไป จืดบ้างเล็กน้อยเนี่ย มันจะทำให้เด็กสามารถทานอาหารได้เยอะขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เนี่ยเลย ปกติกินกล่องเดียว เจอนมตาหมีรสจืดกินไป <laughs> 3 กล่อง แต่สิ่งที่ตามมาถ้ากินนมเยอะๆจะเจอปัญหาเรื่องท้องผูกนะครับเพราะว่าแคลเซียมอาจจะเยอะเกินไป
ท้องผูก
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังนอกเหนือจากการกิน นมเยอะๆก็เรื่องของน้องท้องผูกอีกอย่างหนึ่งซึ่งเดี๋ยวน้องท้องผูกเนี่ย ถ้าใครมีอะไรสอบถามก็มาถามมาได้นะ เดี๋ยวแนะนำได้เพราะที่ร้านก็ปรึกษา
แล้วกับกึ่งกา
ปัญหาเรื่องเด็กท้องผูกค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ
กับกึ่งกากับลูกกา
โอเค อย่าท้องผูกนะ ท้องผูกนะ จะจับสวนตุดเฮ้ยไม่ได้สวนตุดไม่ได้เราไม่ยอมสวนหรอก เราจะใช้วิธีอื่นในการกินผักแทน ถ้าสุดๆแล้วจริงๆแล้วเราค่อยว่ากัน โอเค โอเคไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะท่านผู้ชม ไว้เจอกัน episode ถัดไป